เมื่อคืนคุณไอซ์มาคะ
เอ่อนี่หาอยู่นี่
นี่ค่ะ
เอ่อกำลังหาอยู่ รอนิดหนึ่ง เอานี่นี่นี่ คุณรักชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนซึ่งคนจับตาดูเรื่องประกันสังคม แล้วหลายคนก็บอก จะอภิปรายได้ดุเดือดหรือไม่ประการใดเพราะมีคู่ปรับอยู่ในทางการเมือง ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ คุณรักชนกสสกทมพรรคประชาชนอภิปรายนโยบายรัฐบาล ว่ารัฐบาลนี้อายุสั้น คือมีแค่สี่เดือน แต่เวลาไม่นานก็พอจะสะท้อน ว่ารัฐบาลจะมีความสามารถในการแก้ปัญหากรณีประกันสังคมไหม แม้ว่าตอนนี้จะมีคนรับกรรมไปแล้วบางส่วนก็อาจจะหมายถึงปลัดหรือคนที่ถูกสอบอยู่ คุณรักชนกระบุว่ายังไง แต่บางคนยังเสพสุขอยู่ แล้วก็ระบุเป็นกราฟิกออกมารัฐบาลชุดนี้เนี่ย มีคนเกี่ยวข้องกับตึกสกาย เกี่ยวข้องนี่ไม่ได้แปลว่าเข้าไปมีผลประโยชน์นะแต่หมายถึงมีคนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องเนี่ยอย่างคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยเป็นอดีตเจ้าของตึกสกายนาย
แต่เมื่อวันนี้มาเป็นครม.แล้ว
ควรจะพูดได้แล้ววันนั้นที่แถลง บอกว่าซื้อมา ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ว่าขายไป สองพัน ใช่ไหม
เหมือนน่าจะมีคลิปเก่าป่ะคะที่เราหาไว้
เออแล้วก็ปรากฏว่า
จำตัวเลข
สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เอาเวลาไม่นานเนี่ยมีการเอาไปขายจากอีกต่อหนึ่งไปที่ประกันสังคม เจ็ดพัน ล้าน
ค่ะ
ถึงวันนี้ท่านจะพูดได้หรือยังว่าท่านขายไปเท่าไหร่ ราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ หรือคุณสุชาติชมกลิ่นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ออกมาระบุว่าใสซื่อมือสะอาด แล้วก็บอกประชาชนไม่ได้กินข้าวกินหญ้า ถ้าท่านไม่เกี่ยวข้อง สิ่งที่ท่านควรจะทำคือ ให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบ เข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวน ไม่ใช่สไลด์หน้าออกมาปกป้องว่าที่ทำมาเนี่ยมันถูกต้องอย่างไร เธอระบุว่าการอภิปรายยกมือโหวตคุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือให้ยุบสภาในสี่เดือนและเริ่มแก้รัฐธรรมนูญ แต่ ไม่ได้เลือกให้มาแต่งตั้งคนที่เฮงซวยคดโกงมาเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ขึ้นแผงผังรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอย่างที่เห็นนี่แหละ
กับตึกสกายนาย
ด้วยความกังวลว่า
จะเกิดการเตะถ่วงด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวค่ะ
ไม่มั่นใจว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนจะตรงไปตรงมาเพราะกระบวนการสอบวินัยถูกขัดขวางเธอกล่าวหาอย่างนั้น ประธานสอบปัจจุบันเป็นปลัดกระทรวงกระทรวงหนึ่ง กลายเป็นว่าขณะนี้ จะลาออกจากกรรมการ ซึ่งก็จะทำให้การสอบสวนนี่มันล่าช้าออกไป สามเดือนเนี่ยคงทำไม่ได้ ก็ตั้งคำถามถึงรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง รวมถึงนายกรัฐมนตรีอนุทินซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานใช่ไหม
ค่ะ
ท่านต้องดำเนินการต่ออย่างไรเพราะกรรมการสอบชุดที่มีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เดินคู่กับท่านเป็นประธานอยู่เนี่ย ได้สรุปแล้วเร่งรีบผิดปกติราคาสูงผิดปกติ อ่าไม่ใช่มีการเตะถ่วงเรื่องนี้ สี่เดือนนี่มันต้องจบหมายถึงต้องได้ผลภายในสามเดือน ข้อต่อมาเธออภิปรายถึงบอร์ดประกันสังคม การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นทำให้ได้กลุ่มประกันสังคมก้าวหน้า ก็ปรากฏว่ามีความพยายาม ที่จะชงให้เปลี่ยนวิธีการเลือกตั้ง โดยคนที่แพ้การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม แต่สามารถจะชนะการเลือกกันเองให้เป็นสว ได้มาเสนอให้เปลี่ยนวิธีการเลือก ผู้แทนประกันสังคมบอร์ดเนี่ย ให้เป็นแบบเลือกกันเองแบบสว
อืม
เธอตั้งคำถามแล้วก็ระบุว่าขอให้รัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง เร่งดำเนินการที่จะ บอกมาให้ชัดว่าจะไม่เปลี่ยน รวมถึงเร่งรัดการที่จะให้ ประกาศระเบียบการเลือกตั้งเพื่อไม่ให้มีการเลือกเพื่อให้มีการเลือกตั้งกับบอร์ดประกันสังคมตามกำหนด สุดท้าย กองทุนประกันสังคม เธอก็ตั้งประเด็นว่า ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอีก
ค่ะ
อ่า
คือค่ะ มันเป็นลักษณะของการใช้ระบบราชการ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีเท่าที่ควร
อ่ะนี่อันนี้หมายถึงบอร์ดลงทุน ที่ดองใบพูดนี่หมายถึงบอร์ดลงทุน บอร์ดลงทุนก็อย่างเช่นอนุมัติซื้อตึก
อืม
ซื้อตึกประกันสังคม อ่ะต่อไปเนี่ยซื้อตึกสกายนาย ต่อไปจะต้องมีกระบวนการที่ควรจะต้องเป็นการไปซื้อกองที่เขาดูหลายๆตึก ไม่ใช่แบบตึกสกายนาย ที่ก็ไปซื้อมาเป็นเจ้าของคนเดียวเลย บริหารเองอีก แล้วก็พูดถึงการจ้างมืออาชีพมาลงทุนของบอร์ดประกันสังคม
อยากจะให้เปิดเผยเหตุผลที่เคยได้รับว่าที่ไม่จ้างมืออาชีพระดับโลกมาบริหารเนี่ย เพราะว่าคนในประกันสังคมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
จริงเหรอ
อืม นั่นบอกเนี่ยอยากจะให้เปิดเผยเหตุผล เหตุผลที่เคยได้รับว่าที่ไม่ได้จ้างมืออาชีพระดับโลกก็เป็นเพราะว่าคนในประกันสังคมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังบางช่วงบางตอนสิ
การเร่งกระบวนการสืบสวนสอบสวนวินัยกรณีลงทุนในตึกสกายนายค่ะซึ่งตอนนี้บางคนอาจจะได้รับกรรมไปนิดหน่อยแล้วนะคะโดนเด้งโดนย้ายแต่บางคนก็ยังเสพสุขอยู่บนกองเงินที่ตอดกินเอาจากคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนได้เป็นรัฐมนตรีและไม่มีวี่แววว่าจะถูกชดใช้ความผิดแต่อย่างใด ข้อกังวลของดิฉันค่ะคือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องกับตึกสกายนายอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นนายพัฒนาพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยเป็นอดีตเจ้าของตึกสกายนายในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองและท่านเป็นรัฐมนตรีในคอรมอชุดนี้ท่านควรจะเป็นคนที่ให้ความเห็นได้ดีที่สุดว่าราคาของตึกมันควรจะเป็นเท่าไหร่หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็รีบสไลด์หน้าออกมาบอกว่าตนเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องกรณีตึกสกายนาย มันใจซื่อมือสะอาดอยู่คนเดียวทั้งๆที่รอบตัวเนี่ยมีแต่เรื่องสกปรกเต็มไปหมด ประเทศนี้ประชาชนเขากินข้าวนะเขาไม่ได้กินหญ้า เรื่องนี้มันชัดเจนค่ะว่ามันมีกลิ่นทุจริตแรงมากถ้าท่านบอกว่าไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่ท่านควรจะทำคืออะไรท่านต้องให้ความร่วมมือและพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนแต่นี่ไล่ออกมาฟ้องคนเป็นว่าเล่นมันเหมือนตัวอะไรที่มันโดนน้ำร้อนนะคะ ถ้าท่านสุชาติไม่รู้ ดิฉันขอถามนะคะ สุนัขที่ไหนมันจะรู้คะและใคร มันเป็นคนสั่งให้ย้ายหน้าห้องปลัดไปอยู่ในอนุลงทุนจนสุดท้ายเนี่ยเข็นตึกออกมาจนได้ เรายกมือโหวตคุณอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงค่ะแต่เราให้ไปทำสอง สองอย่างสองหน้าที่ก็คือหนึ่งยุบสภาภายในสี่เดือนและ ริเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราไม่ได้เลือกให้ท่านไปแต่งตั้งคนเฮงซวยคนคดโกงมาเป็นรัฐมนตรี
อืม
โอ้นี่ดูเดือดไหม
ค่ะ
อันนี้ยกเป็นตัวอย่างท่านผู้ชม ก็เมื่อวานนี้ ฟังดูมีคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ลุกขึ้นมาชี้แจงสั้นๆคล้ายกับที่เคยแถลงลูกคุณสันติอ่ะ
ค่ะ ก็คือบอกว่าเอ่อขอใช้สิทธิชี้แจงบริษัทที่ตัวคุณพัฒนาเคยร่วมบริหารนะคะ ก็อธิบายว่าซื้ออาคารปี
อืม
สองห้าหกศูนย์ ในสภาพอาคารร้าง แล้วก็พอปี หกสอง เนี่ยขายในราคา สองพัน ล้าน แล้วโอนกรรมสิทธิ์ในปีเดียวกัน แล้วก็มีการปรับปรุงอาคาร แล้วก็ยืนยันว่าในส่วนที่ผมกับบริษัทเคยร่วมบริหารตึกนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันกับผู้ซื้อก็คือบริษัท ไอ ซี อี แต่อย่างใด
อืม
แล้วก็ไม่ได้เคยติดต่อกับสำนักงานสำนักงานประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงานด้วย
อืม
เมื่อกี้ก็ได้ถูกพาดพิงนะครับ ก็เลยขอใช้สิทธิ์ชี้แจงสักเล็กน้อยนะครับว่าในปี หกสิบ ที่ได้ตึกมาเนี่ยอาคารอยู่ในสภาพทิ้งร้างใช้การไม่ได้ ในปี หกสิบสอง ได้ทำการขายไปในราคาประมาณ สองพัน ล้านบาท ครับ แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ในปีเดียวกัน มีการรีโนเวทแล้วก็ออกมาสวยงามอย่างที่เห็น ขอเรียนยืนยันว่า ส่วนของผมและบริษัทที่เคยร่วมบริหารเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันกับผู้ซื้อก็คือบริษัท เอ เจ อี แต่อย่างใด ไม่เคยติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงาน หรือพบเจอผู้ใดนะครับ ก็ขอยืนยันและขอชี้แจงไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็ตอบสั้นๆแค่นี้ว่าไม่เกี่ยวไม่เคยไม่รู้
อืม <chuckles>
ขณะที่รัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่เมื่อคืนนี้ก็ลุกขึ้นชี้แจง ก็รับข้อคิดเห็นของคุณรักชนกกับคุณศาสวัตรซึ่งอภิปรายเกี่ยวกับกรณี การส่งแรงงานไปเก็บผลไม้ป่า ก็ปรากฏว่าคุณตรีนุชก็บอก ยินดีที่จะดำเนินการ ตั้งแต่ประเด็นเรื่องกระบวนการสอบสวนเรื่องการซื้อตึกสกายไนน์ ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับกรณี เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ก็จะเร่งดำเนินการ ตามกฎหมาย ที่คุณรักชนกอภิปรายว่าแสดงความเป็นห่วง รวมถึงประเด็นอื่นๆซึ่งก็หมายถึงอย่างเรื่องกรณีการเปิดเผยมติวาระการประชุมบอร์ดประกันสังคม อันนี้จะเป็นประเด็นเดียวซึ่ง รัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองบอกว่าจริงๆมีการเปิดเผยอยู่แล้ว
อืม
ก็จะไปพิจารณาดำเนินการ ก็เลยทำให้ถูกโต้แย้งว่าข้าราชการมาบอกท่านใช่ไหม จริงๆมันยังไม่เปิดเพราะมันยังไม่มีรายละเอียดอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์ของเมื่อคืนนี้อย่างที่บอก อ่ะ คร่าวๆ